สรุปข่าวประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูม สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายเวรุวันจันทศิลป์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1ร่วมต้อนรับนายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายพิชัยจีราธิวัฒน์ผู้บริหารกลุ่มเซ็นทรัลประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ทีมฝ่ายจัดซื้อภาคอีสานท็อปทีมหอการค้าจังหวัดขอนแก่น และทีมมิตรผล ได้เข้าเยี่ยมชมและติดตามผลการดำเนินงาน ของสหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษอำเภอซำสูงจำกัด เพื่อให้ทราบถึงธุรกิจของสหกรณ์ในปีบัญชี 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 และรับฟังปัญหาอุปสรรคการดำเนินธุรกิจและความต้องการในการพัฒนาการปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษซึ่งนำไปสู่ผู้บริโภค นายสมผลสุพรมอินทร์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียวจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อจัดทำแผนงานการขับเคลื่อนการพัฒนา ตลอดจนการส่งเสริมและพัฒนาสินค้า BCG โมเดลอ้อยโรงงานและหม่อนไหม ณ ห้องประชุมเสียงแคนชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายชาญชัยสอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในที่ประชุม นายสมผลสุพรมอินทร์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์เข้าร่วมประชุมทีมงานส่งเสริมการแก้ไขปัญหาหนี้ทีมโค้ดโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรด้วยระบบสหกรณ์ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การแก้ไขปัญหาหนี้และการส่งเสริมอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกณห้องประชุมศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 8นายเวรุวันจันทศิลป์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1ลงพื้นที่ตรวจสอบการดำเนินธุรกิจไม่เป็นไปตามแผนงานประจำปีของสหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษอำเภอซำสูงจำกัดพร้อมทั้งแนะนำแนวทางการแก้ไขปัญหาการดำเนินงานวางแผนการลดต้นทุนในการผลิตการรวบรวมผลผลิตการจัดจำหน่ายรวมถึงการแนะนำแนวทางการพัฒนาการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ด้วย นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายชัยยาพรหมมา นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายมาโนช ชรวงศ์ผู้ตรวจราชการกรมเขตตรวจราชการที่ 10 11 12ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเพื่อติดตามสถานการณ์ภัยแล้งผลกระทบจากเอลนิโญ การบริหารจัดการน้ำและปัญหาของพี่น้องเกษตรกร โดยนายกรัฐมนตรีได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำ การบริหารจัดการน้ำและระบบชลประทานสำหรับเกษตรกรและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จากนั้นได้รับฟังปัญหาโดยตรงจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งได้สะท้อนปัญหาภัยแล้งจากผลกระทบของเอลนิโยและเมื่อฝนตกก็ไม่มีแหล่งน้ำสำหรับเก็บกักน้ำไว้ใช้ประโยชน์ โดยเฉพาะในลำน้ำสาขา รวมไปถึงการต่อยอดชลประทานระบบท่อ ในส่วนของปัญหาของพี่น้องเกษตรกร ซึ่งสะสมมานาน โดยเฉพาะชาวนาผู้ปลูกข้าว ยังมีปัญหาเรื่องพันธุ์ข้าวที่ขาดแคลนและขาดการพัฒนามายาวนาน รวมถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกร ที่ประสบกับปัญหาราคาพืชผลตกต่ำ รายได้ของพี่น้องเกษตรกร รวมถึงปัญหาหนี้สินที่รุมเร้ามานาน นางสาวลักษพรแดงสนาม นักวิชาการสหกรณ์กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาบริหารการจัดการสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามการใช้เงินกู้ กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ของกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์นางาม อำเภอมัญจาคีรี จำนวน 800,000 บาท วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอาชีพปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งกลุ่มได้นำเงินกู้ไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และประโยชน์ที่กลุ่มได้รับเป็นเงินกู้ปลอดดอกเบี้ย มีเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจและลดต้นทุนการผลิต กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์สนับสนุนการจำหน่ายและกระจายผลผลิตทางการเกษตร มังคุดจากเกษตรกร สมาชิกสหกรณ์การเกษตรพรหมคีรีจำกัด จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปยังขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดขอนแก่น นายพงศรขำปู่ ผู้อำนวยการกลุ่มจัดที่ดินนิคมสหกรณ์ลงพื้นที่เพื่อติดตามงานและแนะนำการปฏิบัติงานในนิคมสหกรณ์ดงมูล ณ นิคมสหกรณ์ดงมูล โดยมีนายฉัตรพัชชัยสงสนันท์ผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์ดงมูล พร้อมด้วยบุคลากรนิคม ให้การต้อนรับและรับทราบแนวทางการปฏิบัติงานในนิคมสหกรณ์ดงมูล ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นร่วมรับฟังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายชัยยาพรหมมา นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบนโยบายขับเคลื่อนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายชาญชัยสอนศรีวิชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการประชุมคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐและข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น นายอัจฉาสุวรรณนิตพร้อมด้วยนายนิรันดร์มูลธิดารองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์และคณะลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัดโดยมีว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นและสมาชิกสหกรณ์ให้การต้อนรับณสหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัดโอกาสนี้รองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้รับฟังรายงานผลการดำเนินงานของสหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัดรวมถึงรับทราบปัญหาและอุปสรรคที่สหกรณ์พบเจอไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเกิดโรคระบาดในโคนม โรค lumpy skin โรคปากและเท้าเปื่อย ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพโคนม โดยรวมในฟาร์มของสมาชิกทำให้คุณภาพน้ำนมดิบที่ผลิตได้มีคุณภาพต่ำ ปัญหาต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นทำให้สมาชิกมีรายได้ไม่เพียงพอ หรือปัญหาสหกรณ์ขาดเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจระยะยาว ซึ่งรองอธิบดีได้ให้คำแนะนำแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างเป็นระบบ เช่น ให้สหกรณ์ดำเนินการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคให้เพียงพอต่อปริมาณของโคนม ช่วยขยายระยะเวลาการชำระหนี้เงินกู้ และลดอัตราดอกเบี้ยให้กับสมาชิก รวมถึงการจัดหางบประมาณหรือเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยให้กับเกษตรกร เพื่อใช้ในการดำเนินกิจการเลี้ยงโคนมเป็นต้น ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจเยี่ยมพื้นที่น้ำท่วม โดยมีว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูม สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น และข้าราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดขอนแก่น ให้การต้อนรับและลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม และให้กำลังใจผู้ประสบภัย คือที่บริเวณสะพานข้ามห้วยรองโดน บ้านคำบง ตำบลสะอาด อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เพื่อดูสภาพน้ำที่ไหลมาจากห้วยเสือเต้น ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เข้าท่วมพื้นที่ ทั้งพื้นที่การเกษตร และถนนที่ประชาชนใช้สัญจร สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก ซึ่งขณะนี้พบว่าน้ำได้ลดระดับลงไป 30 เซนติเมตร ยังคงเหลือน้ำท่วมขังอยู่ 60-70 เซนติเมตร ในพื้นที่การเกษตร ส่วนถนนที่เคยถูกน้ำท่วม สามารถสัญจรไปได้ตามปกติ ซึ่งน้ำที่ท่วมนาข้าวที่ลดลง เกิดจากการระบายน้ำลงลำห้วย และผลักดันให้น้ำลงแม่น้ำพองได้เร็วขึ้น ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยภายหลังลงพื้นที่ว่า จากการลงพื้นที่ครั้งนี้ พบว่าสภาพปัญหาในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เกิดปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งซ้ำซากทุกปี จะต้องแก้ปัญหาทั้งระบบ ในเบื้องต้นได้สั่งการให้กรมชลประทานดูแลเรื่องของการสร้างฝายชะลอน้ำ เนื่องจากลำน้ำสาขาตลอดเส้นทาง 90 กิโลเมตร ไม่มีฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำ นอกจากนี้ยังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดูในเรื่องของการขุดลอกแหล่งน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่คือหนองโอกที่มีพื้นที่เกือบ 7,000 ไร่ ให้มีประสิทธิภาพในการเก็บกักน้ำได้มากขึ้น และภายหลังจากการติดตามสถานการณ์น้ำร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เดินทางไปยังโรงเรียนคำบง เพื่อพบปะพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนพร้อมกับมอบข้าวสารถุงยังชีพ และมอบหญ้าแห้งอัดฟอนจำนวน 4,000 กิโลกรัม 200 ฟ่อน และชุดถุงยังชีพสำหรับสัตว์จำนวน 75 ชุด อาหารสัตว์พระราชทานแก่เกษตรกรเลี้ยงสัตว์ที่เดือดร้อน ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น นายฉัตรพัชชัยสงสนันท์ผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์ดงมูล และนางณัชชาเราหาวนิชผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดคทช.จังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมแก่นไพสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 ขอนแก่น ในวาระนี้นางสาวธนียาในพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในที่ประชุม เพื่อติดตามผลการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการคทช.ส่งเสริมเกษตรกรให้มีที่ดินทำกิน และส่งเสริมพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามนโยบายรัฐบาล ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น นายสมผลสุพรมอินทร์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ประชาสัมพันธ์เพิ่มช่องทางการตลาด สินค้ากระเป๋าสานจากสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนอำเภอพะยืนจำกัดตามโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ นายเวรุวันจันทศิลป์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1พร้อมบุคลากรในสังกัดร่วมออกหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพอสวในโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนณโรงเรียนโนนโพศรีวิทยาคมบ้านโนนหมู่ที่1ตำบลบ้านโนนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นและได้รับเกียรติจากนายสุภชัยลีเขาสูงปลัดจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในงานในการนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นได้นำไอติมหลอดมาแจกจ่ายประชาชนซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนและนักเรียนเป็นจำนวนมากในขั้นตอนและวิธีการทำไอติมจึงนับเป็นการแนะนำอาชีพอีกทางหนึ่งด้วย นายชาญชัยสอนศรีวิชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดคทช.จังหวัดและว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเลขานุการคณะทำงานพร้อมด้วยกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์เข้าร่วมประชุมคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดครั้งที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมเกียวเชือกชั้น 3 เพื่อขับเคลื่อนโครงการคทช.ขอนแก่นและติดตามผลการดำเนินงานที่ผ่านมามีพื้นที่ในโครงการที่ได้เข้าแนะนำส่งเสริมและให้ความรู้ในการพัฒนาอาชีพเกษตรกรได้รับประโยชน์จากการบูรณางานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆ นางสาวศรีสุดาภูมิเลิศผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2เป็นประธานเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีพร้อมด้วยนายมนูญไทยเทวรักษ์เจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์อาวุโสเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์การเกษตรภูเวียงจำกัด ว่าที่ร้อยตรีจอมประสานผิวหูมสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นพร้อมคณะเข้ารับฟังการบรรยายภารกิจการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือโครงการโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ชุดที่ 1 สถานการณ์น้ำการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์เพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการประชาสัมพันธ์เพื่อแนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่รับผิดชอบโดยมีนายสฤษดิ์ชัยผ่องใสโสพลผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือและคณะผู้บริหารกฟผ.เขื่อนอุบลรัตน์ให้การต้อนรับณห้องประชุมลำพะเนียงเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น นายสมผลสุพรมอินทร์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ติดตามสรุปข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการส่งเสริมการหาช่องทางการจำหน่ายสินค้าในโมเดิร์นเทรดและวางแผนการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดรวมทั้งส่งเสริมการทำเกษตรปลอดภัยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งกิมจูสมาชิกสหกรณ์การเกษตรน้ำพองจำกัดณบ้านบึงเป่งตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น บุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเข้าร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยซึ่งตรงกับวันที่ 28 กันยายนของทุกปีเพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติและเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยซึ่งการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยจัดขึ้นบริเวณหน้าเสาธงสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ขอจบข่าวประชาสัมพันธ์ประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นคณะทำงานประชาสัมพันธ์ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมาขอบคุณค่ะ